พี่นิดา มาสคาร่าของอะไรซื้อจากเกาหลี <laughs> อันนี้อะไรอันนี้ MUDE อุ้ย อุ้ยเต็มอ่ะ โอลิฟยังใช้ดีทุกอย่างเนาะ เลิศอยู่ ก็ต้องให้ มันดีมันจะปฏิเสธไม่ได้มันช้อปปิ้งถ้าช็อปคนชอบเครื่องสำอางมึงก็ต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้น อันนี้อะไรคะ ต้องรอพี่เก่งกลับมาค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันยุ่งแค่วันนี้น่าจะยุ่งละ พี่พีชจะขายของสลวนเหมือนกันพีชอ่ะ เดี๋ยวให้กลับเดี๋ยวจะขายเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะนู่นเดี๋ยวจะนี่เดี๋ยวจะนั่น ถ้าช่วงนี้หนูอยู่บ้านนี้ทุกคนคือหนูเก็บบ้านจริงๆนะ คือบ้านมันสร้างอ่ะมันเอาได้มาอยู่แล้วก็จริงแต่ว่า built-in มันเพิ่งเสร็จทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นน่ะหนูก็ต้องเคลียร์ของแล้วก็บ้านแม่แม่กองของหนูไว้ใช่ไหม หนูก็ต้องกลับไปเอาของมาแล้วก็มาเก็บในบ้านหลังนี้เพราะว่าหนูก็ต้องคืนพื้นที่ให้แม่แม่จะได้แบบว่าจัดบ้านสวยๆมีมุมของเขาเขาอยากทำอะไรเขาจะได้ทำในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะหนูต้องทำเยอะมาก แล้วช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ยังไม่ได้ทำงานเพราะว่ามันเพิ่งเปิดปีใหม่มาใช่ปะ เพราะฉะนั้นน่ะ หนูก็ต้องแบบทำช่วงนี้แหละ ชีวิตวางแผนจะทำนู่นทำนี่อีกตั้งเยอะ แต่ว่ามันก็ต้องจัดบ้านก่อนอย่างแรกอะ นึกออกแม่อันนี้ก็หูมาค่าเยอะมาก ใช่หนูชอบเก็บของใส่กล่องแต่ว่าหนูแค่ของเยอะเฉยๆเป็นคนบ้าซื้อของ มันก็เลยรก ที่ไม่มีเนี่ยหนูพยายามเรียงว่าบ้านหลังนี้เล็กไปอ่ะตอนนี้ทำไงดีอ่ะ หนูประกาศขายบ้านแล้วกันเดี๋ยวหนูจะขายบ้านหลังนี้มีใครซื้อไหมคะ หนูว่าหนูขายบ้านหลังนี้ดีกว่าหนูว่าบ้านมันเล็กไปละมันใส่ของไม่พอ เราแก้ปัญหาโดยการซื้อบ้านใหม่ คุณแม่มีใครเอาไงดีอะ ไม่ทำต่อละเหนื่อย ไม่เลิกซื้อด้วย ไม่มีการเลิกซื้อของนะคะซื้อบ้านใหม่ ขายไม่เคยซื้อ หนูซื้อไอเคล ขายได้ไหมบ้านมันเล็กไปอ่ะ โอ้ย เมื่อวานเก็บของเหนื่อยมาก อันนี้ต้องเอาไว้รอว่าจะทำคอนเทนต์ก็ไม่ทำสักทีจะได้ยกให้เสือ หนูบ้านมันเล็กไปจริง เนี่ย ไม่หนูต้องขายของเก่าออกไปบ้างก่อนอย่างแรก เฮ้ย โอ้ย พีทเองก็ของเยอะนะคะ ลิ้นชักก็มีให้ไม่เก็บ เนี่ยเดี๋ยววันนี้ โอ้ย วุ่นวายสุดๆ แล้วเนี่ย พระตอนแรกว่าจะมาไว้ห้องนี้ก็ลืมเลย คิวถามป้าให้หน่อยดิ วันไหนที่เราควรย้ายพระ อุ้ยเข้าบ้าน จะไหว้เอาเทพเข้าบ้านอ่ะ ล้น เต็ม ไม่เริ่มนะคะ ทุกอย่างกองกันเป็นก้อน ขึ้นเรียบร้อยขึ้นห้องนี้เพราะว่าแยกสีเสื้อไว้ อันนี้แค่ส่วนเดียวอันนี้คือให้แยกสีเสื้อไว้เห็นไหมขาวดำสีชมพู หลากสี ให้แยกสีไว้ก่อนเพราะที่บ้านมีอีกกางเกงแยกบล็อกไว้แยกกลุ่มไว้เดี๋ยวพวกผ้าห่ม ต้องเอาขึ้นข้างบนเก็บ ในช่องให้เรียบร้อยเพราะข้างบนก็มีช่องอีก ไม่น้อย ก็ย้ายบ้านอ่ะ มันคือ มันจะมาเก็บแป๊บเดียวมันไม่มีทาง น้องแก้มรองพื้นน้องเยอะไปนะคะ ดีเซ่เนี่ย ไปไว้ข้างล่าง เฮ้ยข้างบนถังขยะหายไปไหนอ่ะ ใช่ปะ เก้าอี้ซื้อมาก็ พัง บ่นเป็นคนแก่เลย โละเครื่องสำอางได้เดี๋ยวโละ มีแผนว่าจะโละอยู่ บอกกับคิวไปละ คือถุงขยะถังขยะกับบะมี่ ถุงกับบะมี่ถังขยะกับบะมี่บะมี่ อีอย่างเนี่ย อันนี้เดี๋ยวต้องทำอ๋อ อยู่พี่จุ๋มอยู่เขาก็เคลียร์หยิบวิ่งของเอานู่นนี่นั่นวุ่นวายเหมือนกันทุกคนวุ่นวายไปหมด เกาหลี เกาหลี US ไม่เมื่อยลาโลด้วยค่ะ เลขอะไรอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวเห็นเงิน อาปชาบถึก มีเงินเกาหลี ไปลาวอีกแก้บน US ต้องคูณเท่าไหร่อ่ะ ดูดิมีเท่าไหร่ เก็บเป็นเงินอะไรดีเนี่ย ตอนไปแลกมาก็แลกเป็น US พี่พีทบอกว่าให้เอาถ้าแลก ไม่ให้เอาวอนมันค่าเงินหล่น เหมือนของเล่นเลยเนาะเหมือนกาโม่เลยอะ ร้อยเดียวกันปะ เป็นน้องดูเล็กๆลืมอ่าน1 2 3 6 7 7 800 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 800อ้าวมีนี่อีก100 800 900 พันละ พัน เอ้าเต็มแล้ว พัน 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 10 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 พัน 1,000 ดอลลาร์ 1,024 1,000 กับ 24คือกี่บาท ไม่ต้องแลกคืนเนาะ ดูดิ1,024เครื่องคิดเลข แปลค่าเงิน US US ดอลลาร์ เก็บไว้ ยามคับขัน แล้วเอาออกมาใช้ เก็บไหนวะ Oh my god Oh my god นี่เดี๋ยวเอาไปเคลียร์เรื่อง ยอดแล้วก็มีอีก2บินที่ต้องไปตามหา นี่แกไม่ต้องไปแกอยู่นี่อันนี้แกไป อันนี้ หรือว่านี้ใส่ของเกาหลีไว้เลยดีอะ อันนี้หนูซื้อแฟ้มมาน่ารักมาก เอาวางไว้นี่ก่อนนะ นี่เก็บไม่ไหวแล้ว เรียนเชิญท่านลงอันนี้แปรงแต่งหน้าวิให้แม่ดีไหมแม่ใช้ไหมแปรงแต่งหน้า ไปถามเขาแล้วกัน นี่อยู่อย่างนี้ก่อนนะลูกอันนี้ลิปอันนี้หมดอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันขี้เกียจละ ขี้เกียจแล้วโว้ย น้องแก้มขี้เกียจแล้วโว้ย อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ อะไรก็ไม่รู้ น้องแก้มจะไปทำอย่างอื่นแล้ว ที่ปิดหัวเม่งตอนนี้แล้วกัน นั่น เลข นี่มันพังไปอันหนึ่งทิ้งเลยแล้วกัน ขยะก็ไม่มี